ที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารีอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยกำลังพลและราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบเอกทศพลหานสงครามพลทหารนิเวศเอมอ่อนพลทหารกนกปารมีและพลทหารณัฐพงศ์ศรีวิไลกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา ที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์อำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายปิยะปิจนำผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบเอกภานุพงษ์แสนวิชัยสิบเอกสุขสันต์เพียงสุวรรณและจ่าสิบเอกอารามกุลสิงหามาศกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายจิรพงษ์พงศิลป์ราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาที่โรงพยาบาลศรีสะเกษอำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ร้อยตรีสอนเงินสอนคำจ่าสิบเอกทักดนัยจีนเลี้ยงสิบเอกวีรพันธ์จันทร์สว่างพลทหารอมรินทร์เทพสุวรรณพลทหารชาตินันท์นาควงศ์และพลทหารวิษณุแก้วกระจ่างกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาที่โรงพยาบาลปราสาทอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ และต่อจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เดินทางไปยังโรงพยาบาลสุรินทร์อำเภอเมืองสุรินทร์ในการนี้ได้เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบเอกธนวัฒน์ทอดสนิท สิบเอกอัครพลรื่นรวยพลทหารเอกสิทธิ์คำหงสาและพลทหารชัยชนะอินทรชาติกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา ที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบเอกชัยพรอ่อนสุรทุมจ่าสิบเอกถนอมสิทธิ์สุทธิ จ่าสิบเอกณัฐทันกรพิทักษ์จ่าสิบเอกจักริดภูชำนิ จ่าสิบเอกจิรศักดิ์รักษาเคนสิบเอกสัตวัฒน์ถิ่นละอ พลทหารเจษฎาแหงภูเขียวพลทหารอภิชิตนามผลพลทหารปัญญพลอ่อนสาลุนพลทหารธนพลผิวพองพลทหารโชคชัยฤทธิ์รือวงพลทหารน่านฟ้าทองนุและพลทหารปริญญาบุญธรรมกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา และต่อจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเดินทางไปยังโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อำเภอเมืองอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบเอกธนวัฒน์สุฤทธิ์กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าว ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับผู้บาดเจ็บทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ราษฎรกำลังพลและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้